Walk One Day Trip เที่ยวปีใหม่ที่เราจะไปก็คือบ้านศิลปินคลองบางหลวงนะทุกคนเดินทางที่ง่ายที่สุดของเราก็คือ
ที่ การเดิน
MRT นะทุกคนซึ่งเราจะไปลงที่สถานีบางไผ่นั่นเองจากนั้นเราก็ลงไปข้างล่างนะทุกคนเพื่อไปนั่งวินมอเตอร์ไซค์เราขึ้นจากซอยเพชรเกษม
คน หลังจากนั้น
20 นะทุกคนราคา10
ที่ราคา
บาทเองถูกมาก แล้วก็บอกเขาว่าไปคลองบางหลวงคนโคตรซิ่งแต่แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะทุกคนไวมากเลยแล้ว
แล้ว ทุก
10 บาทอะทุกคนถูกไปปะแต่ถ้าทุกคนไปขึ้นจากซอยเพชรเกษม 20ก็จะเป็นราคา
เอ็ด
20 บาทนะพี่วินก็จะมาส่งเราตรงนี้นะเพื่อนๆขอแวะไหว้พระนิดนึงนะทุกคนเป็นสิริมงคลเสริมดวงปีใหม่ บอกเลยว่าสวยงามมากเลยเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อนะทุกคนเราจะไปบ้านศิลปินกันนะระหว่างทางก็มีของฝากมากมายทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆมาก็มีของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านกันแน่นอน
นะ
เดินต่อกันอีกนิดนะทุกคนเราก็จะเจอกับแผนที่ที่เขาบอกจุดสำคัญของแถวนี้ ซึ่งถ้าเดินเลยมาอีกนิดก็จะถึงป้ายที่เขาจะบอกว่าไปบ้านศิลปินแล้วทุกคนแล้วก็เดินเข้ามาตามซอยไปเรื่อยๆนะทุกคนทางก็มีร้านอาหารให้นั่งกินนั่งถ่ายรูปได้ฟินๆด้วยนะทุกคนและระหว่างทางเราก็มีที่ถ่ายรูปสวยงามด้วยเป็นสะพานตรงนี้ก็มาถึงแล้วบ้านศิลปินนะทุกคนนี่เราก็มาสั่งกาแฟโกโก้แล้วก็ไอติมจะบอกว่าไอติมอร่อยมากแหมมาบ้านศิลปินทั้งทีเราจะไม่วาดรูประบายสีกันหรอทุกคนเลือกอะไรเสร็จแล้วเราก็รับสีนะทุกคนเราเลือกเป็นสีโปสเตอร์และงานศิลป์ของเราก็คือปฏิทินนะทุกคนของปี
ระหว่าง คน แล้ว นี่ แหม่ เลือก
2025 วาดรูปต่อแล้วก็มาชิมไอติมนะทุกคนจะบอกว่าไอติมอร่อยมากเพื่อนๆความเปรี้ยวจริงๆอ่ะทุกคนหวานด้วยเปรี้ยวด้วยรอวาดรูปนานมากเรามาทำลูกปัดกำไลข้อมือกันดีกว่าทุกคนบ้านศิลป์เขามีลูกปัดให้เลือกเยอะมากเราเลือกเสร็จแล้วเราก็มานั่งร้อยนะเพื่อนๆโอ้โหสนุกมากนี่ท้าดาเสร็จแล้วทุกคนสวยไหมเรามาทำที่บ้านศิลป์นะทุกคนเผื่อใครอยากจะมาตามโอ้โห
รอ จะ มี คือมัน รอ คน
ตั้งใจทำมากพอเราร้อยเสร็จแล้วก็มาให้พี่เขามัดให้นะทุกคนอันนี้ของเรานะทุกคนแต่เราเอามาห้อยโทรศัพท์นะเสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อนะทุกคนตอนนี้จะบอกว่าหิวมากจะไปกินหมูแดงเตาถ่านกันนะทุกคนโอ้โหหิวมากพูดแล้วก็น้ำลายไหลไม่รอช้าพร่ำเพรื่อนะทุกคนขึ้น
เรา โอ้
MRT กันไปต่อ เราเลือกมาลงที่ MRT สนามชัยนะทุกคนก็มาขึ้นเรือต่อที่ท่าเรือราชินีนะทุกคน
เรา ไปกินหมูแดงเตาถ่าน
โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงหิวน้ำลายไหลแล้วอ้าวถึงแล้วนี่ทุกคนแล้วรีบเดินนะสิหิว ถึงร้านข้าวด้งหมูแดงเตาถ่านแล้วทุกคนหิวมากขอรีบเปิดเมนูแบบเร็วๆเพื่อรีบสั่งเฮ้ยปุ๊บปั๊บอาหารมาแล้วมันละเกินมันละเกินปุยมุยทุกคนน่ากินสุดๆเอาเป็นว่า insert อาหารเล็กน้อยตามสไตล์เด็ก Gen Z เฮ้ยไม่เล่นทั้งโลกหิวมีจริงกินจนอิ่มพุงป่องขนาดนี้ทุกคนจะไปไหนต่อได้ล่ะก็ต้องไปไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยอีกหนึ่งแมตช์เฮ้ยแล้ววัดที่มาคือวัดชนะสงครามนะทุกคนนี่เขาเรื่องชื่อรือชามากพระเสร็จก็หิวอีกแล้วทุกคนตอนนี้เราต้องนั่งเรือไปลงที่ไอคอนสยามกันนะทุกคน
ไหว้ แต่ เพื่อนๆรู้ไหมว่าเรามีนัดกัน
เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วจะบอกว่าจะไปกินข้าวบนเรือร่องเรือเป็น
คือ
feel บุฟเฟ่อะไรใดๆทุกคนว่าไปบอกว่าตื่นเต้นมากเลือกนั่งบนดาดฟ้านะทุกคนจะบอกว่าเรือลำเบอเร่อเลยแล้วเราก็รีบขึ้นเรือกันเลยทุกคนรีบจำโอ้ยโหหิวแล้วโว้ยหิวอะไรขนาดนั้นก็ไปดูรายอาหารสิมีอาหารนานาชาติมากมายทุกคนหลากหลายมีทั้งผลไม้แล้วก็สลัดทุกคนเอาเป็นว่าดีมากแล้วก็มีกุ้งเผาอะไรเผากินไปชิวๆถือว่าเสพบรรยากาศสวยๆตอนพระอาทิตย์ตกด้วยนะทุกคนจะบอกว่าฟินมากนะทุกคนกินตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ยจะบอกว่าผ่านจุดไฮไลท์ต่างๆของประเทศไทยเราด้วยนะทุกคน
จะ เรา เฮ มี อีก คือถ้ามาก็ไม่ผิดหวังนะทุกคนอาหารดีวิวดีบรรยากาศมันใช่เลยอะทุกคน
แล้วเรือเขาก็ใหญ่แล้วก็บริการดีด้วยนะทุกคนขอไปกินต่อก่อนนะเพื่อนๆถ้าใครชอบ
ขอ
vlog นี้และอยากมาตามก็มาได้นะ